ข้อดีของมันนะคะ ข้อดีของมันคือไม่ได้มาขายหวีนะคะ แต่ครูกำลังจะมาพูดให้ฟังว่า เวลาที่น้องเป็นช่างน้องต้องมีอาวุธคู่กาย แล้วน้องควรจะเลือกสิ่งที่มันใช่จริง ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในเป็นอลูมิเนียมเก็บความร้อน ถ้าเทียบแล้วมันก็เหมือนกับแท่งเบบี้ลิสที่เราส่องไดร์เข้าไปปุ๊บ ความร้อนถูกเก็บไว้แล้วสะท้อนออกมา ซึ่งทำให้โครงสร้างนั้นถูกเปลี่ยนได้เร็ว แห้งไว แล้วก็มีแล้วก็ทนด้วย แทนที่น้องจะลากยาวแล้วหมุนแปรงอยู่ประมาณ สิบ รอบ สมมุติครูสิบ รอบ ถ้าใช้ตัวนี้ปุ๊บมันก็จะได้เหลือประมาณสัก หกเจ็ด รอบมันก็โอเคละได้ละ นี่คือจุดที่หนึ่งที่ครูชอบ จุดที่สองขนของมันนะคะ ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปนะคะ ซึ่งขัดเกล็ดผมได้อย่างดีเลย แล้วที่สำคัญทนความร้อน มันจะทนความร้อนได้ก็ต่อเมื่อเห็นไหมข้างในมันเป็นอลูมิเนียมมันสะท้อนความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นสะท้อนความร้อนขึ้นมา ส่วนความร้อนที่ส่องลงไปอีกอ่ะใช่ไหมแปรงเนี้ยครูใช้สาธิตมาตลอดเลย ยังไม่มีหดไม่มีร่วง ไม่ร่วงเลย เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่ใช่ที่ครูชอบ